สบายดีพี่น้องบสุขุสุคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเลยเนาะ เปิดภาพมากันนี่พี่น้อง มารู้จักกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยซึ่งว่าทุกข์ยากปากมองอะไรเนาะ ซึ่งเขากับเขามาเป็นครั้งแรก เนาะ เคยเข้ามาจักเถื่อ ฝนตกมาเนี่ยคือสิบ่มีบนอยู่นะ มุงหญ้า หญ้ากับมันกระผุกระพังหมดเลย เบิ่งรอบๆก่อน เบิ่งรอบเพื่อนก่อน เบิ่งรอบเพื่อนก่อนจะขึ้นไปหูจักกับ พวกน้องๆป้าเห็นเดือนเห็นดาว เห็นตะเวนเลย แสดงว่าข้างนอกนี่อยู่บ่ได้ดอกอัน
การจะเป็นหยังครับมัน
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าทุกข์ยาก ลำบาก
ได้
สร้างเพิ่นนั่นแหละแนะนำมาเนาะ
ตามเขาแจ้งมา
เพิ่นพามา พามาหา โอ้ข้างในนี่ยังไข่แหน่หัวมุงทางกระสี
ถ่ายเบิ่ง
นายบ้านก็แนะนำ
เพื่อว่า
ก็เดียวว่าสิขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน
แม่น
เราบ่ขึ้นเราบ่
ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเทิงพู้น
ที่นอนทาอยู่ใต้ตารางนี่แหละ
อ่ะ อืมกินขี้หมูมาจ่อยๆ กินขี้หมูมา
เฮือนแถวนี้นะ อันนี้มีแต่เฮือนแบบ เอ่อสมัยแต่ บ่าวลาวยังน้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่เฮือนพ่อเฮือนแม่เฮาแต่คราวนั้น
ยกเก้าศูนย์
เนาะ แม่นอันนี้คือบ่ได้
ยกเก้าศูนย์
บูลลี่บ่ได้ประจานเขาเจ้าเนาะ
มันโดแม่นยกเก้าศูนย์แล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่
บ่
คือแต่เฮือนเฮาก็
ยกลอยปลายมาแล้ว
อ่ะ
คือแต่เฮือนเฮามันก็
คือที่เฮาเนี่ยมันยกยกเก้าศูนย์
เคยอยู่แบบนี้เคยใช้ชีวิตแบบนี้
รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยบ่แม่น แต่ว่าซุมื้อเนี่ยบ่มีแล้วบ่ค่อยมีเนาะ บ่แม่นบ่มีแล้วบ่ค่อยมี
เฮาเกิดก่อนยุคเก้าสิบบ่หรือแนวใด
ยอเฮาน่ะยกเก้าศูนย์
ก้อนว่าหรือว่าน้ำลังเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ บ่เห็นที่เพลงอันรุ่นนั่นที่เฮาพังกันนะ
ก่อนบ่หรือว่า
เอาเขาจะว่ายุคเก้าศูนย์
จังว่าเด้ออันนี้
บ่บ่ค่อยเบิ่งในเพลงดอกว่ายุคเก้าศูนย์ที่ว่าเพลงดังๆที่เฮามักกันแต่กี้ดิเฮาเปิดฟังกันดิ
ครับ ขึ้นไปขึ้นไป
มาเว้าเรื่องยุคเก้าโศกเก้าศูนย์ละบัดจักอีหยังดอก
แล้วก็ยังมีแต่
ไปพี่น้อง
เก้าศูนย์
ขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดคักดอก แสแสดงว่าพื้นไผ่เดี๋ยวบ่ได้มีเนาะค่ะ ใส่ไอ้โซลาร์เซลล์เนาะ ปะ ปะต้องขึ้นเงาะถอดกันนี่
เสานี่นะคือว่าดีแต่ทางสามต้นข้างหลัง
ใส่
แต่ต้นข้างหน้ามันคือว่ากิ่ง
อ๋อตัวนั้นมันเซแหละฮะมันมันสีขาดเลย เห็นบ่พี่น้อง
ขาด
เสาน่ะนะบวกกินแล้ว บวกกินไปแล้วนี่นะ
บ่ฮ้อนบ่เนาะขึ้นไปถึงเนาะ
ก็ยาแล้วขึ้นมานะจ๊ะ
ไป
ก็ฮ้อน
คอยบด
คือว่าแดดส่องแท้
แล้วยามแดด
คอยบดถอดก็ได้แล้วมาบอก
บ่
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเนาะ
ขออนุญาตเด้อ
เลยเลยเลยขึ้นเลย
ขออนุญาตขึ้นป้าตัว
มีแต่ปีกแปะ
ไอ แนวปูมันก็มีแต่ปีกได้พี่น้องเอ้ยปีกแป้น
ขออนุญาตเด้อ
ปีกแป้น
เป็นปีก
เนาะ
ขออนุญาตขออนุญาต
ไม่เป็นปีก
อืม นี่แหละ มันนั่นกระยาดอกเพราะว่าเป็นซานเพิ่นอันนี้
ซ่านบ่อันนี้
ซานหมองหลังหมองเห็ดอยู่เห็ดกิน ล้างถ้วยล้างบ่วง
ซ่านบ่เซ่บ่
มันหัวว่าอะไรได้นี่
ซ่านสิบ่เซ่บ่บ่นอนเย็นนำบ่จักนี่
อืม
นอนเย็นได้อยู่บ่อันนี้สิบ่เจ็บกระโตบ่
อยู่ ซัมมาปีเลยเฮ้ย
ไป ไป ไปบ่ฮักตี้นี่เนาะ
ตัวนี้เด้พี่น้องเอ้ยน้องสองคนก็ห้ามหูดอก อ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบาย
โอ
สบายดี้
สองผัวเมีย
สบายดีเนาะ
สองผัวเมีย
สองผัวเมียลูกน้อย
ลูก ลูกน้อย สบายดีอีนาง
สบายดีเนาะ
สบายดีปะลูกด้วยค่ะ
สบายดีลูก
เป็นบ่
นกได้เหรอ
บ่เคย
เออ ยังอาย
บ่เป็นเอาอันนี้ไม่ให้นะ
ยังอาย
อีกแล้ว
นี่ไม่ให้พ่อเป็นผู้นิบ
อืม
น่าเรียบร้อย
นี่แหละเฮือน
บ่นอนซุมเจ้าบ่อันนี้นะ
โดยโดย
อ๋อ
บนนอนตรงนี้นี่ขังไว้นี่ อันนั้นจะเป็นทางเปิงเขาเจ้ามั้ง
โอ้กลางคืนนี้โอ้ประตูเนาะอันนี้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
กลางคืนนี่สิเลื่อนมาปิดเนาะ
ประตูเลื่อนบ่
อืมนี่นะนี่พี่น้องเอ้ย
มีประตูเลื่อนอีก
นี่
นั่นแหละประตูเลือด
กลางคืนนี่เพิ่นสิดึงมาปิด บ่ได้ล็อกกลอนอีบ่ข้างใน บ่มีบ่
บ่
บ่มี
บ่
อ๋อ
เปิดเงออันนั้นครับรถ อ้ามงโมนี่ อ้ามงโมอีนาง
ใจเด้อ
ใจเด้อฮะ
โทษเด้อผัวน่ะชื่อว่าจังใด
ซื้อเรือ
ชื่อเรือ
เรือ
เหลือ
เรือ
โดย
อ๋อ เมียได้ชื่อแนวใด
ซื้อดอน
เรือดอน
เหลือกับดอน
เรือกับดอน
สูงแต่มอง
ขออนุญาต ผัวเนี่ยอายุจักปีเลย บ่าวเรือ
เศร้าสอง
สาวสอง
โดย
สาวดอนได้ซะ
เศร้า
สาวปี เออ
สาวสาวสอง
สาวปีกับสาวสอง
อืม อยู่เล่นได้พี่
หาก็มีลูกนำกันผู้หนึงเนาะ แม่นบ่
สามนะ
สามแล้ว
เสียเสียสอง
เอ
อืม
อ มีลูกนำกัน มีลูกนำกันสามคนและเสียสองคน อืม โอเค ทนอยู่จังน้อยเพราะว่ามัน มันแดดแหน่จังน้อยพี่น้องเอ้ย
นี่ได้สนามหนังอยู่ซานสิ
บ่าวดอน
นี่
บ่
เอา
หนังมันนั่นตอบแสง
บ่
ตอบแสงตอบแสง
บ่มันเย็นเลย
พากันเฮ็ดหยังหาหยังแต่ละมื้อหาเงินหาคำแนวใด
ให้แย่ไข่มดแดง
เนี่ยไข่มดแดง
โดย
เป็นรายได้หลักเนาะ
โดย
เนี่ยไข่มดแดงเป็นรายได้หลัก ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอยู่นำ เฮ็ดนำพ่อ
เฮ็ดนำพ่อ เพิ่นแบ่งให้บ่
แบ่งให้ ห้าให้หกให้นั่นแหละ
อืม แบ่งให้ห้าให้หกให้
เลย
ได้ยักซอบปัน
ได้แปดสอบนี่ก็หมดเลย
กุมอยู่กุมกินอยู่บ่ข้าวแปดซอบนะ
เบิดแล้วก็ยัง
บ่
อ๋อกินเบิดแหละ
ยังบ่ยังถามว่ากินอยู่กินกิน
หมดแล้ว
เอา
แต่ข้าวเป็ดซอบกินเบิดแล้ว
คือเพิ่นคือให้น้อยแท้
พ่อก็บ่มีคือกัน
พ่อก็บ่มี
โดย
โอ้ โอ้ยพี่น้องก็สิยืนนะดีกว่ามันแดดเนาะ
มันแดด
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ซ่านเนาะบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่นี่
หนึ่งเข้าก็หนึ่งอยู่นี่บ่หรือว่าหนึ่งอยู่ตาราง
อยู่ตาราง
อ๋อหนึ่งอยู่ตารางเนาะแต่ว่าล่างถ้วยล่างบวงอยู่นี่เนาะ
โดย
สาวดอน เจ้าน่ะเป็นคนบ้านใดสาวดอน
มัน
บ้านปะกวย
กล้วย
อ๋อป่ากล้วย
เอาตัวบ้านนี่
อ๋อ บ่าวเรือนี่อยู่บ้านนี่เนาะ
โดย
วันไหนไหนจ้ะ
ไถหน้าตากะกะ นี่บ่หลายนะคือสิแม่นเนาะ
โดยบ่หลาย
เออ
บ่กิน
<coughs> อีนางน้อยๆนี่ชื่อแนวใด
นางพูน
นางพูน อืม
อะไรนะ
โทษเด้อผู้เสียน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายหมด
ผู้ชายเบิดเนาะ
โดย
อ๋อ อันนี้คือผู้ที่สามเนาะง่ายๆเนาะ
แม่น
อ๋อบัดผู้หญิงบัด ยังพี่น้องไว้ผู้ชายบัดเสียเบิดเราอะ หลายคู่หลายคนก็สิว่า เลี้ยงลูกผู้ชายบ่จับสิประมาณนั้น
ทางบ้านเขาเจ้าอะไร
อ่า ทางบ้านก็สิว่าแบบนั้นพี่น้องบัดเลี้ยงผู้หญิงบัดติดจับหั้นนะจักปีแล้วอีนางอันพูน อายุจัก
สามปีปลายเลย
สามปีปลาย
โดย
อ๋อ
น่ากัน
นอกจากไปหาอัน อ่าไข่มดแดงนี่ไปหาเงินแบบใดอีก
บ่มีวันไปหา
บ่มีเนาะ
โดย
ช่วงนี้มีแต่หาไข่มดแดงอย่างเดียว
หาไข่มดแดงหาเขียดนั่นแหละ
เออเขียดก็มีคนซื้อบ่
มีอยู่
อืม
มีเถื่อมามีเถื่อบ่ได้มา
อืม บางมื้อเขาก็มาซื้อบางมื้อบ่ได้มา
โดย
มีแต่หาโฮมไว้เนาะ
โดย
อืม
โอ้
โทษเด้ออันนี้เฮือนนี่เป็นเฮือนของคุณเจ้าเองบ่
เฮือนนี้
แม่น
พ่อให้แม่น
พ่อเฮ็ดให้ อ๋อ ใช้เฮือนพ่ออยู่ไสซะ
นี่นะ
เฮือนใหญ่
หลังนี่บ่
โดย
แม่เด้ซะ
แม่ก็ นี่นี่คือกัน
อยู่นี่
โดย
อืม
มีปะ
เฮือนพ่อเฮือนแม่ ซุมเจ้านี่ถือผีบ่
โดยถือ
เออถือแล้วได้เอาลงมาอยู่นี่นำอยู่บ่
โดย
เออนึกว่าอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่
กันเด้ห้องมาหาเด้เราปล่อยว่าเออ
บ่นึกว่าอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่พุ่นเฮือนนึกว่าอยู่เฮือนมูลเฮือนโกงเฮือนข้าวเพิ่นนั่นนี่
นี่ นี่ก็พ่อไม่พ่อคอยเองเสียมาแล้วพ่อแม่
อืม
เอาเอามาเลี้ยง แต่น้อย
อืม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  พ่อใหม่
โดย
อ๋อแม่นี่ยังแม่เก่าอยู่เนาะ
เอา เอาไปไหนเอาไปไหนเดี๋ยวก่อนก่อนนั่ง
บ่แม่แม่ไม่หมด
นี่ก็แม่ใหม่
นั่งลงนั่งลง
อ้าว
แม่แม่เพิ่นแท้ก็สิเว้ากันเฮามื้อน่ะเด้
เออ
เจ้าก็งง
แต่ว่าพ่อแท้พ่อคิงนี่เสียเนาะ
เสียแล้ว
เออ
เขาเก็บมาเลี้ยงแต่น้อย
ถามแม่แท้ๆอยู่ไส
เก็บมาเลี้ยง
อ๋อ
แสดงว่าบ่าวเหลือนี่เป็นลูกเลี้ยงเพิ่น
โดยแม่นแหละ
โอ้ลูกเลี้ยงพี่น้องเอ้ย เป็นลูกเลี้ยงแต่เวลาเฮ็ดนานี่ก็เฮ็ดนำกันกับเขาเจ้าเนาะ นำพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
โดย
ก็รถเพิ่นแม่นบ่เฮ็ดนี่ก็ดี
แม่น
เอ่อ ผ้ากระจาดนี่ได้จักปีแล้วนี่ ใส่นี่ได้จักปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ เอาเมีย
ตั้งแต่ขึ้น
มาฮอดปีซ้ำก็ค่อยลง
อ๋อ เนาะอยู่นำกันได้จักปีแล้วสาสุมเจ้า
หลายปีแล้ว
ห้าสาม
ฮอดบ่ห้าปี
บ่ฮอดเนาะสี่ปี สี่ปี
กว่ามั้ง
อืม
แต่ว่ามีลูกนำกันนี่สามคนเนาะ
โดย
อ๋อ ลูกผู้นี้ก็สามปีสามปีปลายเลยเด้ มันก็ ว่ามันก็สี่สี่ปีห้าปีผู้จักแหล้วเฮ้ย
สี่ปีพอแล้ว
อ่า
ลูกตายเสียสองคนเลยค่ะ
อยู่นำกันก็สิสี่ห้าปีผู้บ่จักกันบ่กลัวได้ ผ้าห่มผ้าห้องเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เครื่องใช้ของซอยก็ดีเนาะ ข้าวกินก็ได้แปดสอบก็เบิดแล้วว่าซั่น
หมดแล้ว
อืม เอ้า บ่ได้มีฟืนมีไฟใช้บ่อยู่นี่
บ่
นี่เด้
ใส่โซลาร์เซลล์
นี่
มีแต่โซลาร์เซลล์เนาะ ไฟฟ้าบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใช้ไฟฟ้าอยู่นี่
เงินเขาเจ้ามีเขาเจ้าก็ใช้
เฮือน เฮือนอันนี้เด้ซะพอเลี้ยงไม่เลี้ยงมีอยู่บ่นี่
มีอยู่
มีบ่ได้ขอเพิ่นขอต่อนำเพิ่นบ่
บ่
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
เนาะ
โดยแม่น
จะได้เพิ่นให้เสียค่าไฟนำอีกบ่แฮง อืม เฮ็ดนาก็ได้ข้าวแปดสอบแล้วเบิดแล้วแม่นบ่
โดยหมดเลย
แล้วในไสสมากินบัดนี้คุมื้อนี้
หาเงินซื้อ
อืม
ซื้อเป็นศอกบ่หรือว่าซื้อเป็นโล
ซื้อเอาเป็นโล
อ๋อซื้อเป็นโลเนาะ
โดย
กินข้าวกิโล <coughs> ไข่มดแดงนี่ไปหาคู่มื้อแม่นบ่
บางเทื่อไปหาบางเทื่อบ่ได้ไปหา
อ๋อ ครับไปหานี่ก็ขายเนาะเอามาขายเนาะ
โดยค่ะ
อืม
พอได้เงินซื้อข้าวกิน
เวลาไปนี่ก็ไปนำกันเนาะ
โดยแม่น
กับเมียลูกก็เอาไปนำบ่
เอาไปนำ
โดย ไปนำหมด
อืม
อืม ผัวพ่อมีเพียงเดียว หานำกัน อุ้มลูกไปนำที่ว่าเอาลูก ซื้อข้าวนี่ได้มือหนึ่งจักโลไปหาอันใหญ่ไข่มดแดง
บางเทื่อสองโล
อ๋อ
มื้อละสองโล
สองโล
ตายแล้วหาเงินซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ย
เพิ่นในเขาอันก็จะเอาขายโลนั่นแหละ
เสื้อผ้ายังคือหลายแท้
ใช่
หึ
เสื้อผ้าเขาให้
อ่าตัวยังใส่อยู่บ่อันนี้นะ ยังใส่ได้อยู่บ่
ไปอยู่
อ๋อเสื้อผ้าเพิ่นให้เด้อพี่น้องเพิ่นน่ะ
หลายค่ะ
หลายคักอีหลีเสื้อผ้านี่
กระสอบลายใหญ่เนาะ
อืม
สามศพ
ไผเอามาให้
คนอยู่บ้านสิริ
ไม่เท่า
อืมพี่น้อง
ใกล้ๆกับเฮือนสาวนวลนั่นเลย นั่น
เจ้าว่าเราเคยไปเจอบ่จัก เจ้าเคยเห็นข้อยบ่
เคย
ก็ว่าข่อยเคยเห็นอยู่ดอก
เคย เอ้า
เห็นอยู่บ้านปากกล้วยบ่
โดย
นั่นน่ะ
สาวอัน อิหยังเกาะ เราเราเคยเห็นบ่าวลาว
บ่แม่นเห็นในเฮือนอันเพิ่นพวนเอื้อยนั่นน่ะบ่ที่ว่าลูกหลายๆน่ะบ่ ที่ว่าเรามีผัวหลายคนนั่นบ่
อยู่เฮือน อยู่ไหน อันนั้นสาวนวลเด้อใกล้ๆกับเฮือนแม่
เฮือนแล้วชื่อหยังเกาะสาวนั่นนะที่เราได้ผัวหลายคนหั่นนะ
ข้างเฮือนใน น้องยำน่ะบ่
อ่ะ มื้อน่ะคือว่าเห็นหันแม่นบ่
ยำยำน่ะบ่
เฮือนยำๆนะมื้อน่ะเคยเห็นแถวนั้นแม่นบ่
เฮือนหมอยำน่ะบ่
เฮือนทะนวนกับแถวนั้นแม่น
บ่บ่แม่น
เจ้าเห็นข่อยในไสอ่ะ
ในเฮือนนั่นน่ะในสาวนวลนั่นเด้
เห็นเฮือนทะนวน
อืม
พันอากันมา
เสื้อผ้านี่ก็ได้ใส่อยู่บ่เอามานี่ได้ใส่อยู่บ่
ใช่ อ้าว
มันมีบ่โตพอดีเจ้ามีบ่
ระวังมันบาดมือเด้อ
มันอากัน
เนี่ย
มันแหลม
นั่นน่ะ ครับ
เอ้ย
เห็นอยู่บ้านปะกล้วย
อืม
คนเขา คนว่าเคยเห็นอยู่ แวบๆคนว่าเห็นอยู่แถวเฮือนเช้านั่นแหละ
พากันไปแหย่ทางใดไข่มดแดงน่ะ
ต้นอยู่ป่า
บ่ ปลาวิกบ่ที่เลียวไปเห็นอยู่แถวนั้น
โดยแม่นแหละ
อืมเป็นโคกเนาะแถวนี้เนาะ
เลย
อืม
อืม อืม
หากมันมีลายอยู่เนาะไข่มดแดงเนี่ยมีลายบ่พอได้บ่
เอ้า
พอได้อยู่
พอได้
อืม
เจ้า
บ่าวเหลือ
กับไผ
สมมุติว่า เด้อ
มากัน
ข้าวเจ้ากินเบิดนี่ไปขอพ่อขอแม่เพิ่นก็ได้บ่เพิ่นให้อยู่บ่
บ่
บ่กล้าบ่หรือว่าเพิ่นบ่ให้แล้ว
บ่กล้าขอ
บ่กล้า
อ้าวเย็น
อิหยังอะน่ะอีนาง
มากันนะ
เหมือนใบเดือบตัก
อ้าว
บ่แม่นบัตรไปเลือกตั้งนะบ่น่ะ
เย็นโห
เพราะว่ายันแม่นนะ
แม่นบ่
แม่
เออบัตรสิไปเลือกตั้งนะฮะ
สีเดียวกันละ
อืม
แดง
มากันนะ
น้องหนูโผ
โอ้กำลังอัน
อืม ฐานะบ่มีหมู่นะนี่เนาะยังเพิ่นยังดื้ออยู่ส่ำนี้
อืม
อยากกินบ่ผ่าสิลูก
ไม่ต้องมาตอนนี้
อันอาน่ะ
อยากกินมันบ่อยู่ซื่อๆ
อืม
จำอ่านให้เขาจับ
อากัน
พาให้ลูกกินโลดมันอยากกินเลย
เลย เออค่ะที่จะเกิด
เอาผ้ากับกระโตกให้โลด
อันนี้บ่
ว่าอันนี้กระโตกนะอืมคาถามันสิบ่จบคลิปเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ลูกเพิ่นพามังโม่มันกินโลด
อ่ะอันนี้ไปวางโง่ป่าลูก
ว่าเราบอกเงินละ
ไป ไปหนึ่ง
มันจังสิจบคลิปถ้าจะสัมภาษณ์บ่จบ
อัน
นั่นดิ
อ่าจะไปแหละได้ยินเสียงรถจักร
อาน่ะ แม่น่ะ อันนะ
<laughs>
จะไปเรื่อน
ไป
ซุกอยู่
สาว
ง่าย
ชื่อสองเอาซุกอยู่เนาะ
มาผมจบ
เออหรือสิบวงตักแล้วบ่
แล้วก็น่ะ
มีบ่
ใช้บ่วงกัน
บ่เห็น ถามข่อยข่อยบ่เห็นเด้
บ่าวเรือเราฮ้อนแหละอ้าฮ้อนก็อดเอาเฮือนเจ้าเนาะ
อืม
เห็นอะไร
เลย
เฮือนบ่มีพัดลมเว้ย ฮ้อนก็อดเอาแต่คอยตากแดดก็ยังอดเอานี่นะ
น่ะ นอนนั่งจ้า
แต่ฮ้อนข่อยตากแดดก็
อืมเจ้าก็อยู่ในห่มก็อดเอาแหน่จักหน่อย
พอเออ
กินนี่นางกินนางพูน
ไปเลย
อืม ยากอะ
อ่า
ง่ายจริง
นางพูนบ่อยู่ละสร้างเอ้ย นางพูนนาลาวาสนะ
ๆเออ
กินตัวนี้ให้เบิดก่อนอ่า
อันนี้ก็สิเป็นอีก ครอบครัวหนึ่งแหละเนาะที่ว่าทุกข์ยากลำบากอะไรเขาก็ หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดี แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็สิว่าหาเงินซื้อข้าวกินนั่นแหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่คุ้มอยู่คุ้มกินเพราะว่า นาสินาบ่หลายหั้นแหละ
หน้าจังไห้ก็แปดไห้ใช่บ่
หาให้
หน้าหาให้ได้เข่าแปดศอก
นาหา นาหาให้นี่ พอเลี้ยง
แบ่งให้
เพิ่นแบ่งให้เฮ็ดเนาะ
เพิ่นแบ่งให้เลยเพิ่นแบ่งให้เลยแล้ววะ
โดยพอเลี้ยง แบ่งให้
เพิ่น
เพิ่นแบ่งให้ได้
เพิ่นปันให้เลยบ่หรือว่าให้เฮ็ดซื่อ
ปันให้
มันปั่นแล้ว
เพิ่นปันให้
ๆโอ
เป็นปันแน่
้ <coughs>
เพิ่นปันให้มันก็ดีเพิ่นยังแบ่งปันให้เนาะ
พ่อเลี้ยง คือความหมายนี่เขาเจ้าเอามาเลี้ยงแต่ยังน้อยว่าซั่นบ่าวเหลือบ่
เอาง่ายๆพอเลี้ยงคือลูกเลี้ยงพอเลี้ยงนั่นแหละ
อืม
พอเลี้ยงแม่เลี้ยง
น่าก็ต้อง
ภาษาไทยก็สิว่าแม่ฮัก
แม่น
แม่ฮักพ่อฮัก อันนี้ว่าสิประมาณนี้
ประมาณนั้น อ่า อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะเป็นกำลังใจให้อ่าบ่าวลาวพาเพลินแล้วก็ บ่าวเรือกับสาว อิหยังก็ ลืมชื่อจังเลย
โคนนางนางดอน
สาวดอนนี่เด้อพี่น้อง
อืม
เนาะ คนสู้ชีวิตนี่แหละเขาก็เจ้าก็อยู่ไปตามมีตามเกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีอยู่ก็อยู่มีกินก็กินแต่ว่าสู้หั่นแหละแต่ละมื้อก็ คันบ่เฮ็ดก็บ่มาคันบ่หาก็บ่ได้ซอกต้องไปหาแต่ละมื้อหั้นนะ ดีอย่างหนึ่งนะนี่ค่าไฟบ่ได้เสีย น้ำในฟืนไฟบ่ได้เสียนะแต่ละเดือน
อืม
คือตัดภาระตัวนั้นออกไปเพราะว่าเราบ่มีเด้
อืม
โดย
บ่ได้ใช้ฟืนใช้ไฟนั่นบ่ มีแต่หลักๆก็หาเงินซื้อข้าวเนาะ
โดย
ของอยู่ของกินก็ได้ซื้ออยู่บ่หรือว่าหากินของธรรมชาติ
หากินของธรรมชาติ
อืม รถตลาดก็แล่นเข้ามาฮอดอยู่พี่บ่ พวกขายตลาดน้อยนะ
โดย ฮอดพี่อยู่
อ๋อ ก็เข้ามาอยู่เนาะ
โดย
อืม อ่ะก็หวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิ เอ่อพิจารณาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับเคสนี้ก็ดี แต่ว่าเรื่อง สิว่าเสื้อผ้าหน้าแพรเนี่ยเขาเจ้าก็เอ่อมีพอได้ใส่แหละแต่ว่าเป็นของอัน มือสองเนาะ มีแต่ของมือสองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยของใหม่ๆก็มีอยู่บ่เสื้อผ้าใหม่ๆบ่มีเนาะ
โดยซอง บ่มี
หลักๆครอบครัวนี่ก็สิเป็น เอ่อข้าวน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวน้ำแล้วก็ นี่แหละคือฝากระจงกระจาดนี่ก็มันเก่ามันผุแหละเนาะ เวลาฝนตกเนี่ยมันก็ พระกระสาดอยู่บ่นี่ คือสิเปียกเบิดเนาะ
เปียกหมด
เปียกเบิดแต่บ่ได้หัวบ่หลังคาหัวอยู่บ่
หัวอยู่
อืม
อืมหลังคาก็หัวอีก
หัวบ่สองบ่อน
หัวบนลบบ่
อืม ไม้นี่คือมันคือไม้ดำแต่บ่าวเหลือจะคือว่ารถอันน่ะที่ไฟล่นไฟหยังนี่ไม้เก่าบ่
ไม่เก่ามั้ง
ไม้เก่า
อ๋อ ก็คือไม้เฮือนเก่าไม้หยังเก่าเนาะ
โดย
ว่ามันดำอะนะพี่น้องเอ้ย
เงินเก่า
มันดำมันค้ำไปเลยนี่จะคือที่อายควันฟืนควันไฟนี่แหละประมาณนะ
ตะกี้ตะกี้ก็เฮ็ดเฮือนไผ่
อืม โอ้ไม้เฮือนไผ่เนาะอันนี้เนาะ
เฮือนไผหรือว่าเฮือน
โดย
อืม
ครัว
ไม้เฮือนครัวแล้วมาเฮ็ด
เอามาเฮือน
เฮือนให้เพิ่นอยู่บาดนี้ <coughs> อืม
ได้
อ่ะก่อน
อ่ะตามนั่นแหละเนาะ
ดูสิสละ
ทางบ่าวลาวก็ สิได้ อ่าจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องไว้ฝากผู้หลักผู้ใหญ่นี่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ
จบคลิป
ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ อ่าอยากช่วยเหลือเขาเนาะ หรือว่าแบ่งปัน อ่าน้ำจิตน้ำใจเนาะสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องไว้กระต้มขนมเนี่ยให้ลูกเพิ่น เนาะก็ได้เด้อหรือว่าสิเป็น เงินเนาะเออแล้วแต่กำลังศรัทธาผู้หลักผู้ใหญ่เด้ออันนี้ก็ดีเนาะเราก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะ ช่วยๆกันไปคนแบบว่า เขา บ่มีต้นทุนนะเนาะแต่ว่า เขาก็ดุแหละหาอยู่หากิน เนาะดูเหตุดูสร้างแหละแต่ว่า มันบ่มี แนวสิเฮ็ดสิหาเท่านั้นแหละนอกจาก ไปหาเขียดหาไข่มดแดงเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
อ่ะตามนั่นแหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยสุดท้ายก็ให้ทางครอบครัวของ อ่าบ่าวเรือเนาะแล้วก็ สาวดอน เนาะนางพูน
ไปเขาจักเลย
เนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นเอ็นดูเมตตาสมเจ้าเด้อ เห็นบ่
โดยโดยโดย
โดยอ่าสำบายดีสบายดี
เออสบายดี
สบายดี
โดยโดย
สบายดีนะผม
เด้อ
บ่
สบายดีดูหานางพูน
สบายนะพี่นะผม
สวัสดีกัน
เด้อ เด้อ